อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีปีใหม่สู่ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนทุ่งฝน วันศุกร์ที่สอง มกราคมสองห้าหกเก้า ก็ เดี๋ยวเขียนวันที่แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะเขียนวันที่ถ่าก่อน วันศุกร์ ที่สอง หกเก้า ลาวพาด ลาไหม เราเซียนทุ่งฝนเด้อพี่น้อง พอมันจีว่างบ่ อืมใช่ละ ถ่าแป๊บหนึ่งไปได้พี่น้องเลยถ่าแป๊บหนึ่ง พอหันว่าว่าโดนดอก
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพ่อหวัดดีครับหวัดดีปีใหม่พ่อ
สวัสดีครับ
ว่าขี่มาขอลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
ครับงวดที่แล้วกะงวดที่แล้วพ่อได้ โทรเอาเป็นไดมันเข้าบ่พ่อ
บ่บ่
บ่เข้าติ
มันบ่เข้าบางนึงหั่น
เลข เลขวิ่งเด้
เลขวิ่งเข้าอยู่แต่ว่าเลขนี่มันจับคู่บ่เข้า
อ๋อ โอ้เลขจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเข้า
ครับ
อยู่บ้านบ่พ่อ
ครับเดี๋ยวนี้อยู่นี่ล่ะอยู่บ้าน
คือคือเสียงยาวๆคือ
โอ้ยเล็กหน่อยมาแต่ <coughs> เหตุงาน
อืม
ทั้งพวกในหอยงัวมาเบิ่งกัน
โอ้
<laughs> เดี๋ยวต่อรองกันอยู่นี่
อืม เอาพ่อ พ่ออีกบ่ว่างเอาเลยพ่อ
ขั้นหกพันหาไปรอด
<laughs>
<laughs> ก็อยู่น้ำแม่มันหลายเนาะ ไหวมันอยู่ใส่ละเลียกเด้อ เอ้ยหาเรียกก่อน
ครับว่าเป็นหยังครับ รัฐบาลไทยฟันตัวใดหนักๆพ่อ
โอ้ยหามึงเลย โอ้ยมีแต่เลขเก่าเรียกบอลเฮ็ดผมเฮ็ดจะข้าวก่อนนะ
ครับครับครับ เอาพี่น้องถ่ายแป๊บหนึงเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นพันได้เฮ็ด เทิง ลูกหลานมาแต่ทำงาน แล้วก็เทิงพ่อค้า มาต่อรองงัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายแป๊บหนึงพี่น้อง เป็นได้พ่อได้แล้วบ่
แล้วแล้ว
โอ้แล้วแล้วพอดีตอนนี้ได้จังหวะพอดี
เอาวิ่งเจ็ด
อันใดครับ
วิ่งเจ็ด
อันอันเจ็ดกับหยังพ่อ
เจ็ดกับสอง
เจ็ดกับสอง
ครับ
ครับ จับคู่
ครับ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
แปดศูนย์
แปดศูนย์ครับ
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่ง แปดสอง เลขสามตัวเลยพ่อ
หกเจ็ดศูนย์
หก หกเจ็ดศูนย์ครับ
หกเจ็ดสอง
หก เจ็ดสอง หกหกหลักร้อยตัวนี้
ครับหกหลักร้อย
เลขวิ่งตัวไหนพ่อเลขโอ้เลขวิ่งเน้นตัวไหนพ่อ
วิ่งเน้นเจ็ด
เน้นเจ็ด ส่วนสองตัวเลยพ่อ มักตัวไหน
มาเจ็ดสองกับ
อืม
เจ็ดสองเจ็ดศูนย์นี่
เจ็ดสองเจ็ดศูนย์สิ
ครับ
อ๋อ ปีใหม่นี่ก็คือ เขาอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่เข้ามาแล้วนี่ ขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่น้องเฮา ของพ่อเซียนทุ่งฝน ปีใหม่แล้วคิดว่าขี้เขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามา พ่อเพิ่นก็ยากเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้สอได้ซักล่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นนายฮ้อยเนาะ นายฮ้อย เห็นเพิ่นนิมิตอิมซิมวันเพิ่นตกลงกันได้แล้วบ่เนาะพี่น้อง วัน ศุกร์ที่สองนะพี่น้องเด้อ หลังรัฐบาลไทยออกแล้วแล้วค่ะ ยาวลาวพัฒนาต่อพี่น้อง ลาว เซียนทุ่งฝนบนล่างวิ่งเจ็ดกับสองเพิ่น พ่อเพิ่นเน้นเจ็ดได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็จับคู่ให้อยู่นี่ เจ็ดกับสองนี่ ก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง ส่วนเลขสามตัวนี่หก เจ็ดศูนย์หกเจ็ดสองหกเป็นหลักร้อยได้อพี่น้องเด้อเอาเขียวหกไปใส่ หกแปดศูนย์หกแปดหนึ่ง หกแปดสองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหกหลักร้อย พ่อเพิ่นก็เน้นให้เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเน้นติดเจ็ดพี่น้องระวังเจ็ดหนึ่งนี่ นี่เจ็ดหนึ่งนี่ก็ เจ็ดหนึ่งนี่ก็ขยันมากที่ดีที่พี่น้องนี่เจ็ดหนึ่งนี่ นี่ ขยันดีอยู่ เฉพาะเจ็ดหนึ่ง เนาะพี่น้องเฮาบ้านนี้ เอาคักๆตรงๆแคปหน้าจอเอา กันมากกับจังจัดบ่มากเข้ากับพานนะพี่น้องตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ขอบุญขอพูนพอเสี้ยนทุ่งฝนในไหลเอามันมาในแง่งปังๆกันได้พี่น้องเด้อ ขอให้โชคดีเนาะพี่น้องเนาะ รวยๆเฮงๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม